ดูงานไว้ก่อน หมากคิม ร่วมยินดี ฌอน เพชร เข้าพิธีหมั้น พระเอกหมากปริญและคิมคิมเบอร์รี่จูงมือกันไปร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดง ฌอนจินดาโชติและสาวเพชรพิพัชรา ดีไซเนอร์ชื่อดัง ในงานพิธีสวมแหวนหมั้นของทั้งคู่ เรียกว่ามาดูงานไว้ก่อน เรียกว่ามาดูงานไว้ก่อนงานตัวเองก็ไม่ผิดนัก และหลังจากนี้ฌอน เพชร ก็จะมีพิธีสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่อีกครั้ง ช่วงเดือนกันยายนนี้ และปิดท้ายด้วยงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส จัดขึ้นกลางภูเขาที่จังหวัดเชียงราย ในช่วงเดือนพฤศจิกายน เนื่องจากเป็นสถานที่ความทรงจำของทั้งคู่ แฟนๆรอชมบรรยากาศกันได้เลย